OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากที่เราและไพมอนแยกตัวมาจากลินนีครับเราก็ได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุเนื่องจากในตอนนี้ครับเรากับไพมอนมีอำนาจในการที่จะเข้ามาตามสืบหาเบาะแสต่างๆในที่เกิดเหตุได้เพราะเราเนี่ยเป็นทนายของลินนีนั่นเองครับแต่เมื่อเราเดินทางเข้ามายังที่เกิดเหตุได้สำเร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ควบคุมพื้นที่อยู่นั้นก็ได้บอกกับเราและไพมอนนะครับว่าเขาอาจจะพูดจาหยาบคายไปซะหน่อยนะแต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นทนายของลินนีก็ตามแต่เขาก็แนะนำให้เราเนี่ยอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้เลยครับเพราะยังไงซะเนี่ยลินนีก็เป็นคนผิดอยู่แล้วเนื่องจากพวกตำรวจนะครับได้ทำการสืบค้นคดีมาต่างๆนานาแล้วก็ไม่พบเบาะแสผู้ต้องสงสัยรายอื่นเลยครับนอกจากลินนีกับลินเน็ตซึ่งเรากับไพมอนก็สงสัยนะครับว่าทำไมตัวของเขาเนี่ยถึงพูดแบบนั้นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็บอกกับเรานะครับว่าถ้าเกิดเราไปเห็นที่เกิดเหตุและได้สืบค้นได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจเองครับซึ่งในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพาเราไปยังที่เกิดเหตุนั้นเขาก็อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เราฟังอีกรอบนะครับว่าผู้เสียชีวิตคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าโคเวลหนึ่งในผู้ช่วยของลินนีจากการให้การของทีมงานที่ช่วยเหลือในการแสดงของลินนีครับพวกเขาได้บอกว่าถึงแม้ว่าโคเวลนั้นจะเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานแต่เขาก็เป็นคนขยันและทำงานหนักซึ่งหน้าที่ของเขานั้นก็คือการจัดเตรียมของต่างๆเพื่อใช้ในการแสดงนั่นเองครับซึ่งจุดที่น่าสงสัยก็คือทำไมโคเวลเนี่ยถึงเข้าไปอยู่ในกล่องน้ำที่ตกลงมาได้ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในกล่องน้ำนั้นก็น่าจะเป็นหญิงสาวผู้โชคดีซึ่งเรื่องราวนี้นะครับทางตำรวจก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ครับแต่สำหรับการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับเบาะแสอะไรเลยซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นครับทางตำรวจก็แน่ใจนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นคดีฆาตกรรมอย่างแน่นอนเนื่องจากหากดูจากตำแหน่งของกล่องมายากลนั้นก็จะพบว่ามันอยู่บริเวณใต้กล่องน้ำที่ตกลงมาพอดีเชือกที่ขาดนั้นมันก็ไหม้จากจุดดอกไม้ไฟหากเราจะมองว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงอุบัติเหตุธรรมดามันก็ดูจะเป็นอุบัติเหตุที่ดูเหมาะเจาะกันเกินไปหน่อยครับแต่ถ้าหากเรามองกลับกันนะครับถ้าหากแผนการทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ลินนีได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วแล้วก็มันก็จะประจวบเหมาะแล้วก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีครับแต่ตัวของเราเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไงก็ตามครับลินนีก็ยังไม่เห็นจะมีแรงจูงใจอะไรในการก่อคดีอยู่ดีครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ได้ถามเรานะครับว่าแล้วพวกเราเนี่ยรู้จักกับลินนีและเป็นเพื่อนกับเขามานานแล้วอย่างนั้นเหรอแต่เรากับไพมอนก็บอกนะครับว่าเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานนี้เองครับซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยินดังนั้นครับเขาจึงบอกว่าทางที่ดีเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปไว้ใจคนที่เพิ่งรู้จักได้ไม่นานอย่างลินนีครับแต่เราก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกนะครับเราเห็นว่าลินนีไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรเลยและทำไมต้องไปก่อคดีด้วยเมื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่จบแล้วเนี่ยครับเราและไพมอนก็เดินออกไปสำรวจในพื้นที่เกิดเหตุซึ่งเราก็ได้พบเจอกับเบาะแสต่างๆมากมายนะครับเบาะแสแรกที่เรากับไพมอนพบเจอนั้นก็คือเชือกที่โดนไฟไหม้จากดอกไม้ไฟซึ่งเราก็สงสัยนะครับว่าลินนีเนี่ยจะไม่ได้ระมัดระวังเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอเนื่องจากมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับที่ทางผู้จัดการแสดงมายากลเนี่ยจะต้องมีการระมัดระวังในสิ่งที่อาจทำให้เกิดไฟไหม้บนเวทีได้ซ้ำร้ายแล้วเนี่ยตัวลินนีครับยังเป็นถึงนักแสดงมายากลผู้มากความสามารถเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เขาจะพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้แถมดูจากเชือกแล้วนะครับมันก็ยังดูแข็งแรงดีและก็ไม่น่าจะติดไฟได้ ง่ายๆแต่จากการตรวจสอบเพิ่มเติมครับเราก็พบว่ามันมีเศษชิ้นส่วนบางอย่างที่ติดไฟได้ง่ายติดอยู่บนเชือกที่เกิดไฟไหม้นั่นเองครับซึ่งเมื่อเรากับไพมอนพบเจอกับเบาะแสแรกเนี่ยเราจึงให้ไพมอนจดบันทึกเอาไว้ในสมุดบันทึกครับเบาะแสที่สองที่พบเจอนั้นเราก็ได้เข้าไปตรวจสอบเครื่องมือที่ใช้ในการสุ่มหมายเลขผู้ชมที่อยู่ในห้องจัดแสดงนะครับซึ่งจากการสอบถามไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแล้วก็พบว่าไอ้เจ้าเครื่องสุ่มเนี้ยครับมันถูกล็อกหมายเลขเอาไว้ดังนั้นไม่ว่าจะสุ่มกี่ครั้งต่อกี่ครั้งหมายเลขที่ออกมาจากเครื่องสุ่มนี้ครับมันก็จะเป็นหมายเลขเดิมอยู่เสมอกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือบางทีเนี่ยลินนีอาจจะรู้อยู่แล้วครับว่าผู้โชคดีเนี่ยเป็นใครซึ่งถึงแม้ว่าข้อมูลนี้ครับมันจะไม่ค่อยดีกับรูปการของตัวลินนีสักเท่าไหร่แต่ไพมันก็ยังคงจะต้องจดเอาไว้เพื่อบันทึกเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับเบาะแสที่สามที่เราพบเจอนั้นก็คือเบาะแสของหญิงสาวผู้โชคดีที่หายตัวไปคนนั้นครับซึ่งจากข้อมูลที่เราได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยเขาก็ได้ให้ข้อมูลกับเรามาว่าจากการสืบสวนเพิ่มเติมนะครับหญิงสาวคนนั้นมีชื่อว่าเฮลเซเธอนั้นเป็นชาวฟอนเทนครับอีกทั้งเธอยังเป็นจิตรกรที่พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างตัวของเฮลเซครับชอบมาดูมายากลในที่แห่งนี้เป็นอย่างมากอีกทั้งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบกับคนสนิทที่ใกล้ชิดกับเธอก็ไม่พบนะครับว่าเธอเนี่ยมีเรื่องราวขัดผลประโยชน์หรือไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่หมดเพียงเท่านั้นครับตัวของเฮลเซและทีมงานของลินนีในคณะมายากลนั้นนะครับต่างก็ไม่รู้จักกันเลยแม้เพียงสักนิดเดียวนะครับจึงสามารถที่จะบอกได้เลยนะครับว่าคณะมายากลกับตัวของเฮลเซเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งจากมุมมองของเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับเขาก็คิดว่าคดีในครั้งนี้น่าจะเป็นการสุ่มเลือกเป้าหมายซะมากกว่านะครับแทนที่จะมองว่ามันเป็นการเจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งเมื่อได้ยินดังนั้นครับไพมอนจึงได้จดบันทึกข้อมูลเอาไว้เบาะแสที่สี่นั้นเราจะได้รับมาจากการสันนิษฐานของผู้ชมคนหนึ่งที่อยู่ในงานครับซึ่งผู้ชมคนนั้นเนี่ยก็ได้บอกกับเรานะครับว่าในระหว่างการแสดงในตอนที่เหล่าผู้ชมกำลังนับถอยหลังหนึ่งนาทีเพื่อรอเวลานั้นเนี่ยตัวของเขาได้ยินเสียงแปลกๆบางอย่างดังออกมาจากภายในตู้มายากลครับซึ่งในความคิดเห็นของเขานั้นก็คิดว่าเสียงดังแปลกๆที่เกิดขึ้นในตู้มายากลนั้นมันน่าจะเป็นเสียงของผู้สมรู้ร่วมคิดของลินนีเพราะเขาคิดว่าเรื่องนี้ลินนีไม่น่าจะสามารถทำได้ตัวคนเดียวครับซึ่งผู้สมรู้ร่วมคิดคนนั้นอาจจะเป็นลินเน็ตก็เป็นไปได้เมื่อได้รับเบาะแสมาไพมอนก็ได้จดบันทึกลงไปในกระดาษเช่นเดิมครับเบาะแสต่อมาเบาะแสที่ห้าเนี่ยครับเราจะได้รับมาในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังเดินทางสำรวจบริเวณที่เกิดเหตุอยู่ดีๆก็มีผู้ชายแล้วก็หญิงสาวทำท่าทีแปลกๆครับเรียกตัวเราและไพมอนให้ไปหาซึ่งพวกเธอนั้นเนี่ยก็ได้แสดงตัวออกมานะครับว่าพวกเธอเนี่ยคือกลุ่มองค์กรกุหลาบหนามโดยองค์กรกุหลาบหนามนั้นเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ที่ทำได้ทุกอย่างซึ่งตัวของเธอนั้นก็มีชื่อว่านาเวียเป็นหัวหน้าขององค์กรคนปัจจุบันส่วนอีกสองคนนั้นก็เป็นคนรับใช้หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นพ่อบ้านที่คอยตามดูแลคุณหนูนาเวียนะครับพวกเขานั้นมีชื่อว่าซิลเวอร์และมีลัสหลังจากที่แนะนำตัวเสร็จแล้วครับนาเวียก็ออกตัวมาก่อนเลยนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยมีความคิดเหมือนกันกับเรากับไพมอนซึ่งก็คือเธอไม่คิดว่าลินนีเนี่ยจะเป็นคนร้ายครับนาเวียนั้นคิดว่าท่านหญิงฟูริน่านั้นกล่าวหาลินนีว่าเป็นคนร้ายเร็วจนเกินไป เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับซึ่งเมื่อไพมอนได้ยินดังนั้นเธอจึงถามนาเวียไปว่านาเวียเนี่ยไม่ชอบฟูริน่าอย่างนั้นเหรอนาเวียก็บอกนะครับว่าเธอชอบท่านเทพฟูริน่าแต่ถึงแม้ว่าเธอจะชอบหรือชื่นชมในตัวท่านเพียงใดแต่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าเธอเนี่ยจะต้องไปเห็นด้วยอย่างหัวปักหัวปั๊มนะครับโดยนาเวียก็ได้ถามเรากับไพมอนต่อไปนะครับว่าเรากับไพมอนคิดว่าการรับชมการพิพากษาเหมือนกับการรับชมละครเนี่ยเรากับไพมอนเนี่ยคิดว่ามันเหมาะสมแล้วจริงๆอย่างนั้นหรือตัวของเราก็บอกไปนะครับว่ามันก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปเพราะว่าการรับชมแบบนี้ครับมันอาจทำให้เราที่เป็นคนดูเนี่ยละเลยความเป็นจริงบางอย่างเอาได้ซึ่งนาเวียก็พอใจกับคำตอบของเราอย่างมากเลยนะครับเมื่อได้ยินดังนั้นเธอจึงได้บอกกับเราและไพมอนว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะช่วยเราในการสืบสวนคดีด้วยโดยจะช่วยในฐานะของคู่หูนั่นเองแต่ในตอนนี้ครับเธอขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนเมื่อได้ฟังดังนั้นครับเรากับไพมอนก็ตกลงและเดินทางมุ่งหน้าไปหาเบาะแสต่อไปเบาะแสที่หกครับเราจะได้มาจากการเดินเข้าไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่เมลูซีนที่เฝ้าทางเข้าออกของโรงอุปรากรอยู่ซึ่งเธอเนี่ยก็จะบอกกับเรานะครับว่าเธอได้เฝ้าประตูทางเข้าออกเนี้ยตั้งแต่ที่ท่านผู้พิพากษาสูงสุดนิวเวเลตได้ออกคำสั่งแล้วอย่างน้อยนับตั้งแต่ตอนที่ท่านนิวเวเลตออกคำสั่งคนร้ายหรือผู้ต้องสงสัยไม่มีทางที่จะวิ่งหนีออกไปจากทางนี้ได้อย่างแน่นอนซึ่งเมื่อได้เบาะแสมาแล้วไพมอนก็ได้จดเอาไว้เช่นเดิมครับในระหว่างที่เรากำลังตรวจสอบเบาะแสต่างๆนะครับระยะเวลาก็ได้ผ่านไปและแล้วครับมันก็ถึงเวลาที่ตัวของลินนีจะต้องแสดงทริคและบอกความลับเกี่ยวกับกลการหายตัวที่เขาใช้แสดงในวันนี้ครับเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้เป็นคนลงมือก่อคดีในครั้งนี้ซึ่งเราก็ได้มาดูการเฉลยทริคพร้อมกับไพมอนและนาเวียครับซึ่งพอมาถึงเนี่ยเราจึงได้แนะนำนาเวียให้กับลินนีได้รู้จักว่านาเวียเนี่ยครับเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือในการไขคดีด้วยเมื่อทำความรู้จักกันแล้วลินนีจึงได้เฉลยกลหายตัวของเขาให้กับเหล่าผู้คนได้รับรู้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วการหายตัวไปที่ว่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่การหายตัวจริงๆแต่ภายใต้กล่องเวทมนต์นั้นตัวของลินนีได้ทำการเชื่อมต่อมันเข้ากับห้องลับที่อยู่ใต้เวทีของโรงอุปรากรซึ่งวิธีการของกลนี้ก็คือกล่องที่ตั้งอยู่บริเวณกลางห้องนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาแบบสองชั้นโดยชั้นแรกนะครับกล่องจะมีการเชื่อมต่อกับรถรางที่อยู่ในห้องข้างใต้และกล่องชั้นที่สองนั้นก็จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครอบชั้นแรกเอาไว้เพื่อเป็นการตบตาผู้ชมจากภายนอกนะครับซึ่งเมื่อผู้โชคดีที่ลินนีสุ่มได้นั้นเนี่ยเข้าไปอยู่ในกล่องแล้วกล่องชั้นแรกก็จะตกลงมายังรถเข็นที่อยู่ด้านล่างเวทีแล้วจากนั้นนะครับรถเข็นก็จะค่อยๆขนย้ายกล่องจากด้านล่างของกลางห้องจัดแสดงไปยังด้านล่างของเวทีที่เป็นที่ตั้งของกล่องมายากลที่ตัวของลินนีเนี่ยเข้าไปแล้วจะสลับตัวนั่นเองครับในส่วนของผู้โชคดีที่อยู่ในกล่องนั้นเนี่ยจะสัมผัสได้เพียงแค่ว่าตัวเองนั้นกำลังเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าเพียงเท่านั้นแต่ถ้าหากสังเกตดีๆแล้วเราก็ตลอดเวลาที่กลไกนี้ทำงานครับพวกเราเนี่ยก็จะได้ยินเสียงของลินนีอยู่ตลอดเวลาแต่จากคำพูดที่ลินนีบอกเนี่ยในตอนนั้นเขาจะต้องกระโดดออกจากกล่องไปแล้วใช่ไหมล่ะครับนาเวียจึงถามว่ามันเป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไรแล้วลินเน็ตล่ะมีหน้าที่ทำอะไรลินนีจึงได้อธิบายนะครับว่าในตอนเริ่มกลนั้นเนี่ยลินเน็ตจะแอบเข้าไปซ่อนอยู่ในช่องลับที่อยู่ในกล่องครับซึ่งเธอก็จะควบคุมเสียงที่อัดเอาไว้ของลินนีให้ดังออกมา ผ่านเครื่องเล่นเสียงนะครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมลินนีเนี่ยถึงมีเสียงดังออกมาจากกล่องเรื่อยๆทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยกระโดดออกมาจากกล่องนั้นแล้วก็วิ่งไปอีกฟากแล้วในส่วนของลินนีตัวจริงครับอย่างที่บอกเขาก็จะกระโดดเข้าไปในอุโมงค์แล้วก็วิ่งไปยังฝั่งตรงข้ามโดยใช้บันไดอีกอันนั่นเองครับซึ่งตามแผนการแล้วคนที่ควรจะออกมาจากอีกฟากหนึ่งนั้นเนี่ยมันควรที่จะต้องเป็นผู้หญิงผู้โชคดีคนนั้นครับตัวของลินนีก็นึกไม่ถึงครับว่าจะเป็นโคเวลซึ่งพวกเขาทั้งสองครับลินนีลินเน็ตเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้อย่างไรซึ่งเมื่อได้รู้ trick ทั้งหมดของลินนีกับลินเน็ตแล้วนะครับเราไพมอนและนาเวียจึงได้เข้าไปในอุโมงค์ลับเพื่อตรวจสอบหลักฐานต่างๆที่อยู่ภายในนั้นครับโดยก่อนที่เราจะเข้าไปในอุโมงค์นั้นเนี่ยนาเวียก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเธอไปสืบเรื่องราวของคดีจากพวกตำรวจมานะครับว่าในตอนนี้ตำรวจเนี่ยสืบคดีกันไปถึงไหนแล้วและเธอก็ได้ลงไปในอุโมงค์พร้อมกับเราและไพมอนซึ่งเมื่อเราไพมอนและนาเวียเข้าไปในอุโมงค์แล้วเราก็ได้พบเจอเข้ากับสิ่งของต่างๆมากมายที่ถูกเก็บเอาไว้อยู่ในนั้นครับซึ่งพวกเราก็คิดว่าภายในอุโมงค์นั้นมันน่าจะมีอุปกรณ์การแสดงต่างๆถูกเก็บเอาไว้รวมอยู่ภายในนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีของเต็มไปหมดเลยโดยไพมอนก็ได้จดบันทึกของสิ่งต่างๆลงไปในสมุดพกของเธอแต่เบาะแสที่น่าสนใจที่สุดนั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามเบาะแสครับเบาะแสแรกนั้นจะเป็นร่องรอยของน้ำที่นองเจิ่งอยู่บนพื้นโดยนักเดินทางอย่างเราเนี่ยก็สันนิษฐานนะครับว่าบริเวณนี้มันมีร่องรอยของแจกันตกอยู่บนพื้นดังนั้นน้ำที่นองอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นน้ำที่อยู่ในแจกันที่ตกลงมาก็เป็นไปได้ครับแต่สิ่งที่น่าสงสัยก็คือรถรางที่ใช้ในการขนส่งกล่องมายากลจากอีกฟากหนึ่งไปยังอีกฟากหนึ่งเนี่ยครับมันเดินทางเป็นเส้นตรงครับแล้วไอ้เจ้าแจกันเนี่ยมันจะตกลงมาได้อย่างไรล่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสงสัยมากเบาะแสที่สองครับได้มีเสื้อผ้าของหญิงสาวตกลงอยู่บนพื้นซึ่งมันก็น่าจะเป็นเสื้อผ้าของเฮลเซนะครับพวกเราจึงตั้งข้อสังเกตครับว่าการที่จะลักพาตัวหญิงสาวไปนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องถอดเสื้อผ้าของเธอออกด้วยอย่างนั้นหรือซึ่งไอ้เสื้อผ้าที่ถูกถอดออกมานะครับมันก็เป็นเสื้อผ้าชั้นนอกนะครับพอดีว่าผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อผ้าสองชั้นนั่นเองครับและเบาะแสสุดท้ายอุโมงค์ที่อยู่ภายในห้องลับแห่งนี้ครับซึ่งไอ้เจ้าอุโมงค์ที่ว่านั้นเนี่ยแทนที่เราจะเรียกมันว่าเป็นอุโมงค์มันกลับเหมือนกับสิ่งที่เรียกว่ารูระบายอากาศมากกว่าแต่จากขนาดของมันเนี่ยครับก็ดูเหมือนว่าถ้าหากจะผ่านเข้าไปคนเดียวแล้วแล้วก็มันไม่น่าจะมีปัญหาแต่หากจะพาใครอีกคนเข้าไปข้างในด้วยแล้วแล้วก็มันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ครับหรือเป็นไปได้ยากมากๆเนื่องจากขนาดของรูระบายอากาศเนี่ยมันเล็กจนเกินไปครับหลังจากที่เราได้รับข้อมูลทั้งหมดมาแล้วเราไพมอนและนาเวียก็ตกลงกันว่าจะออกไปด้านนอกเพื่อสรุปข้อมูลทั้งหมดที่ทำการรวบรวมมาครับซึ่งเมื่อออกมาด้านนอกแล้วลูกน้องของนาเวียก็กลับมาพอดีครับโดยเบาะแสที่ลูกน้องของนาเวียสืบมาจากตำรวจได้นั้นเนี่ยทางตำรวจคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ต่ำมากๆครับที่ตัวของคนร้ายเนี่ยจะหนีไปยังช่องระบายอากาศเพราะว่าช่องช่องนั้นเนี่ยมันแคบเกินไปอีกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังยืนยันด้วยนะครับว่าไม่มีใครหนีออกมาจากช่องระบายอากาศในระหว่างการแสดงหรือว่าก่อนการแสดงอย่างแน่นอนซึ่งจากข้อมูลนี้นั่นเองครับมันจึงเท่ากับว่าไอ้เจ้าห้องลับใต้เวทีเนี่ยมันกลายเป็นห้องปิดตายไปในทันทีครับเมื่อสืบมาได้ถึงตรงนี้นั้นครับตัวของนาเวียก็เริ่มที่จะเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมท่านหญิงฟูรีน่า ถึงได้สงสัยในตัวของลินนีและลินเน็ตเนื่องจากหลักฐานทั้งหมดเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ชี้เป้ามาที่ทั้งสองนะครับว่าเป็นคนร้ายซึ่งเรากับไพมอนก็ได้ถามนาเวียไปนะครับว่าถ้าหากคำกล่าวหาของฟูริน่าสำเร็จแล้วมันจะเกิดการตัดสินโทษของลินนีลินเน็ตอย่างนั้นเหรอนาเวียจึงได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อเกิดการพิพากษาขึ้นหากคำกล่าวหาสำเร็จแล้วผู้พิพากษาสูงสุดและประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมจะรับฟังคำให้การจากทั้งสองฝ่ายซึ่งเราก็สงสัยนะครับว่าประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมนั้นมีส่วนในการตัดสินด้วยอย่างนั้นเหรอนาเวียจึงกล่าวต่อไปครับว่าใช่แล้วล่ะและพลังอินดิมิเทียมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมาในตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแหล่งพลังงานของฟอนเทนเนี่ยจะมีด้วยกันสองแหล่งก็คือหนึ่งพลังงานปฐมภูมิสองพลังงานอินดิมิเทียมนะครับซึ่งพลังงานอินดิมิเทียมเนี่ยจะเกิดขึ้นในตอนนี้นั่นเองครับซึ่งสิ่งต่างๆที่อยู่ในระหว่างการพิพากษาครับไม่ว่าจะเป็นคำแถลงการจากทั้งสองฝ่ายการแก้ต่างของทนายคำให้การจากพยานรวมถึงอารมณ์ของผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่จะถูกแสดงอยู่บนประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมหรือพูดง่ายๆก็คือประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมนั้นมีจิตสำนึกคิดเป็นของตนเองซึ่งเอาจริงๆแล้วระบบที่จะต้องมีผู้ตัดสินคดีให้มีสองคนนั้นมันก็เป็นระบบที่ใช้ป้องกันการฉ้อฉลของผู้พิพากษาสูงสุดนั่นเองครับถึงแม้ว่าตัวของนิวิเลตเนี่ยจะไม่เคยมีประวัติหรือเรื่องราวการฉ้อฉลเลยก็ตามแต่ระบบนี้ก็ยังคงมีเอาไว้เพื่อป้องกันเอาไว้นั่นเองครับซึ่งเมื่อทั้งสองฝ่ายให้การและก็โต้แย้งสำเร็จแล้วผู้พิพากษาสูงสุดจะตัดสินชี้ขาดและความเห็นของเขาก็จะถูกประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมนำไปใช้เป็นข้อมูลในการอ้างอิงของตัวมันเองครับสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้จากประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมเนี่ยจะถือว่าเป็นตัวตัดสินชี้ขาดของคดีนั้นๆโดยในขณะที่กำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคดีอยู่นั่นเองครับตัวของนาเวียก็เกิดอยากจะกินขนมขึ้นมาในตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้โดนกักขังเอาไว้อยู่ในนี้นาเวียก็อยากที่จะพาเรากับไพมอนเนี่ยไปกินขนมดีๆในร้านดังๆนะครับแต่ในตอนนี้เมื่อออกไปที่ไหนไม่ได้เธอจึงจำเป็นจะต้องทำขนมขึ้นมาเองซึ่งสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือลูกน้องทั้งสองคนของเธอนั้นเนี่ยต่างก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆเอาไว้หมดแล้วซึ่งเราก็งงนะครับว่าไปเอาอุปกรณ์มากมายขนาดนั้นมาจากที่ไหนเมื่อเธอทำขนมหวานและชาเสร็จแล้วนั้นเธอก็นำมาเสิร์ฟให้กับเรากับไพมอนครับหลังจากนั้นพวกเราก็ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของรูปคดีต่อโดยสิ่งที่คุยค้างกันไว้เมื่อกี้ก็คือห้องลับหรืออุโมงค์ใต้เวทีนั้นมันมีลักษณะเป็นห้องปิดตายแต่ในห้องปิดตายนั้นกลับไม่มีผู้ต้องสงสัยคนอื่นเลยนอกเหนือจากลินนีกับลินเน็ตครับแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยทั้งสองคนกลับไม่มีแรงจูงใจในการก่อเหตุหรือการก่อคดีเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งจากข้อมูลที่เราสืบมาได้ทั้งหมดนะครับทั้งแจกันที่แตกเสื้อผ้าที่ถูกโยนทิ้งเอาไว้เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันน่าสงสัยอย่างมากครับนาเวียจึงเสนอว่าหรือว่ามีคนร้ายอีกคนที่อยู่ในนั้นซึ่งตัวคนร้ายเนี่ยคิดว่าเหยื่อของมันเป็นผู้โชคดีที่คนทั้งโรงละครต่างเห็นหน้าตากันไปหมดมันจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของเหยื่อไม่งั้นคนในโรงละครอาจจะจำได้แต่ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นจริงๆครับแต่ตัวของนักเดินทางอย่างเราก็คิดว่าในหลักฐานทั้งหมดที่เราค้นพบมานั้นเนี่ยมันไม่มีร่องรอยของบุคคลอื่นเลยในอุโมงค์นะครับซึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์นอกเหนือจากลินีกับลินเน็ตก็เป็นโคเวลและเฮลเซซึ่งพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นคนร้ายได้เพราะว่าพวกเขาก็เป็นเหยื่อทั้งนั้นไพมอนจึงคิดว่างั้นมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ตัวของเฮลเซเนี่ยต้องการที่จะฆ่าโคเวลเลยแอบทำบางอย่างกับอุปกรณ์การแสดงหลังจากนั้นเธอก็ได้หลบหนีไปคนเดียวแต่เราก็ได้ขัดขึ้นมานะครับว่าเฮลเซไม่น่าจะรู้เรื่องราวของความลับในเรื่องของอุปกรณ์เวทมนต์นะครับหรือก็คือเรื่องของเกี่ยวกับกลในการเล่นมายากลนะครับนอกจากนั้น จากข้อมูลที่เราไปสืบมาจากตำรวจเนี่ยเธอก็ไม่น่าจะมีแรงจูงใจอื่นอีกเนื่องจากเธอไม่เคยรู้จักกับคนในคณะละครเลยซึ่งไม่ว่าจะทำอย่างไรครับเราก็ไม่สามารถจะหาเบาะแสให้สมเหตุสมผลได้เลยเราจึงได้ทำได้เพียงแค่รอเวลาให้การพิจารณาคดีนั้นเริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับ